ยังคงไม่เปิดเผยยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับทุกท่านคนที่เดินทางร้องไห้ไปที่บ้านพระอาทิตย์ไปหาอาจารย์ปานเทพช่วงที่ผ่านมา มีการอัปเดตแล้วนะครับก็ผิดคาดไปนิดนึงคิดว่าทางอาจารย์ปานเทพเนี่ยจะลงรายละเอียดนะครับปรากฏว่า ยังไม่ได้ลงรายละเอียดสักเท่าไหร่ นะครับพูดไม่เยอะแต่จะให้ทุกท่านได้ฟังอย่างแน่นอนแต่ผมจะบานสรุปให้ฟังก่อน นะครับ ก็ ผมเดินทางกลับมาบ้านแล้วนะครับทุกท่านนักบอกเดี๋ยวแจ้งก่อนเท่านี้นึงว่าผมไปภาคสนามที่ใกล้ๆบริเวณชายแดนนะครับผมไปแถวๆปราสาทตาควาย นะครับก็กลับมาแล้วครับทุกท่าน เหนื่อยอยู่นะ <laughs> เพิ่งเดินทางมาถึงนี่เลยมาก็มาอัดคลิปเล่าข่าวคดีพี่แตงโมก่อนส่วนคลิปที่ผมถ่ายอยู่ ที่บริเวณชายแดนเนี่ยนะครับผมก็เหลืออยู่2คลิปนะครับที่ยังไม่ลงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมว่าจะลงพรุ่งนี้ นะครับว่าจะลงพรุ่งนี้ ในส่วนของอาจารย์ปานเทพนะครับผม ก็ได้มีการชี้แจงแล้วก็อธิบายว่า ใครมาทำอะไรนะครับแต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ แต่มีการ โทรกลับนะครับโทรไปคุย นะครับกับคนที่ฝากเอกสารและข้อความอะไรอย่างนี้ไว้ นะครับก็เห็นว่าคุยกันประมาณเกือบ2ชั่วโมงได้ ทางอาจารย์ปานเทพก็ได้มีการ บันทึกเสียงบันทึกเทปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะว่าบุคคลคนนี้นี่ ได้มาเกี่ยวข้องกับคดีแตงโมได้ยังไงเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชี้แจงอธิบายไว้หมดเลย นะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นข่าวดีมากๆนะครับแต่ว่า รายละเอียดนะครับผมมันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะครับแล้วอาจารย์ปานเทพย้ำนะครับว่าไม่บอกใบ้ว่าเป็นชายหรือเป็นหญิง นะครับไม่บอกว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงแสดงว่าอยู่ตรงกลาง <laughs> หรือเปล่า <laughs> นะครับ นะก็ให้พวกเราได้ปวดหัวกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับให้เราได้ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ได้เดากันต่างๆนานาไป เอาก็ถือว่าเป็นสีสันในการติดตามคดีของพี่แตงโมเนาะในระหว่างที่รอ DSI นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีการนัดหมายกันนะครับผมเพื่อที่พูดคุยกัน ก็มาที่บ้านพระอาทิตย์วันศุกร์ที่23ที่ผ่านมานะครับผม วันศุกร์ที่13ไม่23นะครับ ติดปากแล้ววันศุกร์ที่13ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ลงรายละเอียดกันพอสมควรแล้วก็ มีหลายท่านที่แบบร่วมกันฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณเอ๋ที่นั่งคุยนั่งคู่กับอาจารย์ปานเทพนี่แหละในรายการนิวเอานะครับ ก็ไปฟังร่วมกัน น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยมั้ง ก็ คิดว่าคงได้ข้อมูล ใหม่ๆนะ คาดการว่านะดูจากสีหน้าอาจารย์ปานเทพแล้วก็ ยิ้มแย้มนะครับผมแจ่มใส คุณปอเช่นะได้มีการทิ้งท้ายถึงอาจารย์ปานเทพว่า รอฟังอาจารย์ปานเทพคนเดียว นะครับ พอทิ้งไว้แบบนี้นะครับผมแน่นอนแหละ อาจารย์ปานเทพก็ต้อง ชี้แจงในลักษณะที่ว่าหากว่าอาจารย์ปานเทพนี่ไม่ได้ยินแถลงจาก DSI ก็จะไม่พูดว่าอย่างนั้นอ๋อไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงเงียบต่อให้ได้ข้อมูลมา ได้อะไรมานะครับผมจาก DSI แต่ว่าถ้า DSI ยังไม่แถลงนะก็จะไม่พูด นะแต่ที่จริงอ่ะรู้เรื่องราวแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยนะเพียงแค่ไม่พูดเฉยๆรอให้ DSI เขาพูดก่อน มันจะได้แบบ ไม่มีปัญหา นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็นว่ามีหนอนด้วยนี่แต่ก็พอรู้เลยว่ามีหนอนอะไรยังไงนะครับ คุณปอเช่พูดถึงอลิสอันนี้ก็อาจารย์ไม่ได้ก็ไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าก็รู้แล้วว่าอะไรยังไง นะครับ เกี่ยวกับคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับมือถือที่เอาไปตรวจสอบ นะครับทุกท่านก็รอนะ รอไปพร้อมๆกัน นะครับช่วงนี้อาจจะแบบว่าไม่มีอะไรใหม่ๆสักเท่าไหร่ นะครับแต่เราก็ติดตามให้กำลังใจกันแล้วก็ให้คดีพี่แตงโมนี่มันขับเคลื่อนไปได้ นะ หลังจากที่มีประเด็นคุณปอเช่เนี่ยเขาก็ มีคนโทรหาอาจารย์ปานเทพเยอะนะจนแบบรับสายไม่ไหวว่าอย่างนั้นเอายังไงก็เดี๋ยวไปฟังเสียงอาจารย์ปานเทพสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลากันตรงนี้เลยไว้เจอกันอีกคลิปหนึ่งประมาณสัก2 ทุ่มนะครับผมคลิปสุดท้ายของวันนี้นะเราก็ลง2 ทุ่มก็ฝากติดตามกันทุกๆวันนะครับ6 โมงเช้านะคลิปแรก6 โมงเช้า8 โมง10 โมงเที่ยงบ่าย 2บ่าย 4นะครับผม14 นาฬิกาแล้วก็16 นาฬิกา18แล้วก็2 ทุ่มนะครับโอเคไปฟังอาจารย์ปานเทพกันเลย
การแต่เราก็มีแขกพิเศษที่มาพบเราตั้งแต่ช่วงเช้าอาจารย์ค่ะ
ครับ คำว่าเรานี่ไม่ใช่ผมคนเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าความลับก็จะไม่ใช่อยู่เฉพาะผม แต่ว่าคุณเก๋อุศนีได้เข้าร่วม
ค่ะ
การประชุมหารือนะครับที่บ้านพระอาทิตย์เช้าวันนี้ กับคนคนหนึ่งไม่บอกเพศ
ไม่บอกชื่อ
นะครับ ไม่บอกชื่อไม่บอกเพศ นะครับเคยเดินทางมาที่บ้านพระอาทิตย์แล้วก็มาฝากเอกสารบางประการถึงผมแล้วก็ร้องไห้นะครับ
ค่ะ
และในที่สุดเนี่ยก็พยายามติดต่อผมจนได้หาทางจนหลายหนทางนะครับพอรู้ว่าผมบอกว่าเราพร้อมที่จะพูดคุย
อืม
เพื่อแสวงหาความจริงร่วมกัน
ค่ะ
ก็ได้โทรศัพท์มา หาผมตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
นะครับเกี่ยวข้องกับคดีคุณแตงโมนี่แหละ
อืม
นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า บอกว่าดีใจ ที่ผมโทรกลับ
อืม
แล้วก็ดีใจที่ คนคนนี้จะได้เจอผม
ค่ะ
ก็เลยนัดวันนี้ที่บ้านพระอาทิตย์ที่เป็นที่มานะครับ
แล้วคุยนานด้วย
คุย2 ชั่วโมง แล้วก็มาพร้อมกับเอกสาร
ค่ะ
อีกจำนวนหนึ่งเลยนะครับมาที่บ้านพระอาทิตย์เอาเป็นว่า ผมและคุณเก๋ได้พูดคุยกันแล้วอยู่2 ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย เราได้ที่จริงแล้วบันทึกทั้งหมด
อืม
ในการพูดคุย
อืม
ด้านหนึ่งนะครับเกือบ2 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็จัดเฉพาะสำหรับให้ผู้สื่อข่าวเป็นการเฉพาะต่างหาก
อืมสำหรับเผยแพร่ได้
สำหรับเผยแพร่ได้ที่เผยแพร่ไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะว่ามันอาจจะกระทบต่อรูปคดี แต่ว่าที่ให้เผยแพร่ได้ก็ให้สัมภาษณ์ โดยที่ไม่ต้องลงรายละเอียด
ค่ะ
ว่าทำไมถึงมาเพราะอะไร
อืม
แล้วก็เกี่ยวพันอย่างไรกับคดีนี้นะครับ
อืม
พอคุยเสร็จเราก็เลยตกลงกันทั้งหมดว่าณขณะนี้จะยังไม่เปิดเผยนะครับ จนกว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม
อืม
เราถึงจะเปิดเผย
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งที่ท่านผู้ชมควรจะรู้ ปรากฏว่าเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยมีคนโทรหาผมเยอะมากเลยก็คือ คุณปอเช่จาก PPTV โพสต์
ค่ะ
คุณเก๋ได้ข่าวไหมตอนนั้น
ใช่ใช่ได้ข่าวว่าคุณปอเช่บอกว่ามีความคืบหน้าจากคดี
ครับ
จากฝั่งของ DSI
ครับ
นะคะแล้วก็บอกว่าให้ฟังอาจารย์ปานเทพคนเดียว
คนเดียว ให้ฟังผมคนเดียว <laughs> ก็ คุณปอเช่ได้โพสต์ว่าเรื่องของคุณอาริส ได้ผลออกมาแล้ว
ใช่
นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เปิดเผยเพราะตราบใดที่ผมยังไม่ได้ยินเสียงคำแถลงข่าวจากกรมสอบสวนคดีพิเศษผมก็จะยังไม่พูด
ค่ะ อืม
ได้แต่ ยิ้มยิ้ม
<laughs> เก็บไว้ในใจ
เก็บไว้ในใจแล้วยิ้มยิ้ม
ค่ะ
นะครับนั่นด้านหนึ่ง แต่ความคืบหน้าที่คุณปอเช่ตกใจเนี่ย บอกเห็นและตกใจเนี่ย
อืมอืม
ผมก็รู้อยู่แล้ว
อืม
ก็ได้แต่ยิ้มยิ้มเช่นเดียวกันเอาเป็นว่า ตอนนี้เราร่วมกันให้กำลังใจกรมสอบสวนคดีพิเศษทีมพี่ยักษ์
ค่ะ
ที่ไม่อยากจะเผยแพร่เรื่องราวให้ไปไกลกว่านี้ให้หนอนรู้
โอ้ยเนี่ยอาจารย์เนี่ยคนอยากรู้ก็ไปใหญ่เลยใครเป็นหนอน
ครับ ใครเป็นหนอนเอาเป็นว่าถึงแม้ผมรู้ผมก็ไม่พูด
ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่าแต่ว่า
อืม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมมั่นใจว่าสิ่งที่เราเดินทางมาในการแสวงหาความจริงนั้นเนี่ยมันจะได้ความชัดเจนประจักษ์ชัดแจ้งมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับ
อืม
เห็นหน้ายิ้มอย่างนี้ก็รู้แล้วนะครับ
นะคะ <laughs> ว่ารอเรื่องใหญ่นะเดี๋ยวจะมีเรื่องใหญ่ให้ได้ติดตามกัน
ใช่ครับ